ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน วิญญาณบอกลูก ชายหนุ่มอาศัยอยู่กับภรรยาและแม่ซึ่งเป็นสาวใหญ่หน้าตาดี ส่วนพ่อของเขาเสียชีวิตไปนานแล้ว ผู้เป็นแม่มีสามีใหม่โดยไม่ได้แต่งงาน ตัวสามีใหม่เป็นนักเลงครบสูตร เสียแต่เป็นนักเลงในทางเลวการงานไม่ทำและขาดความรับผิดชอบ ชายผู้นั้นทั้งเป็นเซียนพนันติดเหล้าเสพยาและลักเล็กขโมยน้อยเอาหมด ที่น่ารังเกียจกว่านั้นก็คือเป็นคนที่โมโหร้าย ชอบลงไม้ลงมือทุบตีภรรยา เขามีภรรยามาแล้วหลายคนแต่ละคนก็ทนอยู่ด้วยไม่ได้ ต้องเลิกร้างกันไปบ้างหนีไปบ้าง คงมีแต่สาวใหญ่ผู้เป็นแม่ของชายหนุ่มนี้เอง ที่ยังคงทนอยู่กับเขาจนถึงวันนี้ ดังนั้นแม่ของชายหนุ่มจึงต้องไปไปมามาระหว่างบ้านของลูกชายกับบ้านของสามีใหม่ แม้จะถูกสามีทำร้ายอยู่เสมอ แต่นาง ก็ทนอยู่มาได้ มิใหญ่ที่ลูกชายและลูกสะใภ้ทั้งสองขอร้องทั้งวิงวอนให้ผู้เป็นแม่เลิกกับเขาอย่างเด็ดขาดเสียที แต่ผู้เป็นแม่ก็ทำเป็นนิ่งเฉยเสีย ลูกชายกับภรรยาได้แต่เอาคำพระเข้าข่ม เมื่อเป็นความต้องการของแม่ ก็ถือเสียว่าเป็นบุญกรรมของแต่ละคนไป เพราะไม่ได้ทำงานเป็นหลักเป็นฐานใดๆประกอบกับใช้จ่ายเงินทองไปกับการพนันและก็ดื่มกิน สามีใหม่ของแม่จึงขาดเงินอยู่เสมอ ทางเดียวที่จะมีเงินเข้ามาก็คือ บังคับให้เมียไปขอเงินลูกชายมาใช้จ่าย ด้วยความที่รักแม่ ลูกชายซึ่งพอจะมีฐานะอยู่บ้าง ก็เจียดให้ไปอย่างจำใจทุกครั้ง ก่อนเกิดเหตุ แม่ของเขามาขอเงินอีกแล้วก็บอกว่าจะไปต่างจังหวัด และก็หายตัวไปนับตั้งแต่วันนั้น ชายหนุ่มก็ไม่เคยคิดเลยว่านั่นจะเป็นครั้งสุดท้าย ที่เขาจะได้เห็นแม่ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ แม่หายไปเกือบเดือนแล้ว ซึ่งโดยปกติก็แค่ สามสี่ วัน ก็จะกลับมาอยู่กับลูกชายครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้หายไปนานเกินไปแล้ว ถึงบอกว่าจะไปต่างจังหวัด ก็ไม่น่าที่จะนานขนาดนี้ เกิดอะไรขึ้นกับแม่หรือเปล่า ชายหนุ่มกับภรรยาชวนกันไปถามสามีใหม่ของแม่ ก็เห็นว่าบ้านของเขาปิดประตูเงียบ หรือว่าเขาจะไปต่างจังหวัดด้วยกัน คืนนั้นชายหนุ่มเห็นเงาดำๆคล้ายผู้หญิงยืนอยู่ข้างเสาหน้าบ้าน เขาคิดว่าแม่อาจจะกลับมาแล้ว แม้ว่าจะแปลกใจว่าทำไมกลับมาดึกนัก เมื่อเขาเปิดประตูออกไป ผู้หญิงในเงามืดนั้นยกมือแล้วก็ชี้ไปทางหนึ่ง ปากขยับเหมือนจะพูดอะไร แล้วก็เงียบ เขาทำท่าจะถาม ก็พอดีเงานั้นหายไปเสียเฉยๆ เขาใจคอไม่ดีเลย เขาเล่าให้ภรรยาฟัง แล้วคืนนั้นทั้งคู่ก็สวดมนต์ด้วยกัน พอรุ่งเช้าชายหนุ่ม ตามเพื่อนๆมาอีกสามคน ทั้งหมดไปที่บ้านของสามีแม่อีกครั้งหนึ่ง เห็นประตูยังปิดเงียบเหมือนเดิม พวกเขาเดินค้นหาไปรอบบ้าน ในที่สุดก็เจอแม่ แต่เจอในสภาพอื่น ศพของแม่ถูกซุกเอาไว้ในพงหญ้า ที่สูงถึงอกหลังบ้านของสามีใหม่ เสียชีวิตมาแล้วหลายวัน สภาพศพเน่าเปื่อยจนเห็นกระดูกบางส่วน มีหนอนไต่เต็มไปหมด ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้ง มีบาดแผลถูกแทงหลายแผล เหมือนกับเป็นการระบายโทสะ ลูกชายร้องไห้โฮ เมื่อรู้ทีหลังว่าแม่ถูกตัดลิ้น แม่คงจะเจ็บถึงปรโลกก่อนจะขาดใจตายซะอีกแน่ๆและนี่กระมัง ที่ร่างดำๆซึ่งเห็นในคืนนั้นขยับปากแต่ไม่ยอมพูดอะไร สำหรับคนที่ก่อเรื่องในครั้งนี้ เขาเองจะต้องได้รับผลกรรมที่เขาก่อขึ้นอย่างสาสมที่สุด ตอน ผีหวงลำไย สามีภรรยาคู่หนึ่งมีนิสัยหวงของมาก บ้านของพวกเขาปลูกต้นลำไยเอาไว้ ด้วยเป็นคนที่ขี้เหนียวไม่มีน้ำใจที่จะเผื่อแผ่หรือว่าแบ่งปันให้กับใครๆประกอบกับผัวเมียทั้งคู่เป็นคนปากร้ายด่าเก่งพอกันซะอีก แล้วก็พร้อมจะดุด่าคนที่แอบมาเด็ดลำไยที่โผล่พ้นออกไปนอกรั้ว หรือว่าใครก็ตามที่มาขโมยลำไยในสวนไปกินอยู่เป็นประจำ ไม่เว้นกระทั่งเด็กเล็ก วันหนึ่ง มีคนกล้ามาลองดี หรือจะบอกว่าหมั่นไส้ก็ได้ เข้ามาเก็บลำไยในสวนไปถุงหนึ่ง ผัวเมียทั้งคู่รู้เข้าก็ตามไปด่าถึงบ้าน ขู่จะเรียกตำรวจมาจับ จนคนที่เก็บลำไยไปต้องรีบนำมาคืนแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายให้แทบจะไม่ทันเลยทีเดียว นั่นเอง ที่เป็นสาเหตุให้มีคนจงเกลียดจงชังสองผัวเมียอยู่ไม่น้อย จนนำไปสู่การฆาตกรรมพร้อมกันทั้งคู่ แล้วก็นำศพ มาทิ้งเอาไว้ที่ท้ายสวนในเวลาต่อมา หลังจากสองผัวเมียขี้งกตายไปแล้ว ปรากฏว่าก็ยังมีคนใจกล้าเข้ามาเก็บลำไยอยู่ แน่นอนว่า จะไม่มีเสียงด่าทอหยาบคายให้ได้ยินอีก แต่ความสยดสยอง ที่ร้ายแรงกว่าเก่าได้บังเกิดขึ้นแทน มีชาวบ้านคนหนึ่งลอบเข้ามาเก็บลำไยที่นี่ แล้วไม่ได้กลับออกไปอีกเลย เมื่อญาติญาติรู้ว่าเขาหายไปสองวันแล้ว ก็นึกเดาไปต่างๆนานาว่าเขาจะไปหลบอยู่ที่ไหนได้บ้าง จนแล้วจนรอดก็นึกไม่ออก ในที่สุดก็นึกไปถึงสวนลำไยของสองผัวเมียผู้ถูกฆ่าหมกสวนขึ้นมาได้ จึงชักชวนบรรดาชาวบ้านเข้าไปหาดูที่สวนลำไยดังกล่าว เจอแต่ร่างที่ไร้วิญญาณนอนตาเหลือกค้างอยู่กับพื้นดินใต้ต้นลำไย ขาดใจตายทั้งยังกำลูกลำไยอยู่เต็มมือ คนที่ไม่รู้ก็สงสัยแล้วก็วิจารณ์กันไปต่างๆนานาว่าเขาตายได้อย่างไร ใครฆ่าเขา เรื่องนี้ไม่มีใครให้คำตอบได้ แม้แต่ตำรวจยังจนปัญญาจะพิสูจน์ ก็มีแต่ชาวบ้านแถวนั้นที่ส่วนใหญ่เชื่อมั่นไปแล้วว่า เป็นฝีมือผีสองผัวเมียนั่นเอง จนกระทั่งบัดนี้ไม่มีใครกล้าเข้าไปลักขโมยเก็บลำไยในสวนนี้อีก คงปล่อยให้รกร้างมีบรรยากาศอันน่ากลัว แฝงไปด้วยกลิ่นอายภูตผี ไม่มีใคร อยากที่จะเฉียดเข้าไปใกล้อีกเลย ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้เล่า และท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ที่ผมจะนำเสนอเรื่องราวสยองขวัญมาเล่าให้ท่านได้รับฟัง สำหรับค่ำของคืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ